พอ สวยมาก ไปเถอะ
โอ้ยทาง
เข้าไปก่อน
อันนี้ฝั่งลาวปะ
ไทยหมดเลยยังไม่ลาว
โอ้ย ครับพี่น้องผม มาแล้วมาแล้วรายการมนต์ครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องมื้อนี้มหายศพาเที่ยว พาพี่น้องมาชมมาสัมผัสบรรยากาศอุทยานแห่งชาติผาแต้มครับพี่น้อง ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์นี่นะครับนี่คือบริเวณอาณาบริเวณที่จอดรถล่ะครับพี่น้องลานจอดรถลานผาแต้ม อุทยานแห่งชาติผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีโอ้ยสวยงามครับพี่น้องไปกับมหายศพาเที่ยวครับ พาชมบรรยากาศต่างๆ พาชมบรรยากาศต่างๆขอบคุณทุกเสียงทุกสายที่เขามาให้กำลังใจ กับมหายศพาเที่ยวไปน้ำกันครับพี่น้อง นี่คือจุดบริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยว นี่คือบริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับพี่น้อง อยากไปที่ไหนไปอย่างไรนะครับ จุดรับส่งนักท่องเที่ยว ไปเบิ่งน้ำกันไปเบิ่งกับมหายศพาเที่ยวครับ นี่บริเวณจุดเช็คอิน ผาแต้มตะวันออกสุด เขตประเทศไทยเห็นตะวันขึ้นตกก่อนใครในสยาม นี่นะครับ พิกัดอุบลราชธานีอยู่ที่ละติจูดที่สิบ ละติจูดที่สิบห้า องศา ยี่สิบสาม ลิบดากับอีก สี่สิบเก้าจุดห้าห้า ฟิลิปดา ลองจิจูดที่ หนึ่งร้อยห้า องศา สามสิบ ลิบดา สี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ลิบฟิลิปดานะครับอุบลประเทศไทยนะครับ ความสูง นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะครับนี่ อ่ะไปเบิ่งกับมหายศพาเที่ยวครับ ไปชมกับมหายศพาเที่ยว นี่คือบริเวณนะครับพี่น้อง